โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับ คุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงแรงค์ CC ไต่แรงแดงนะครับ
Get too close, and you might get burned.
ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
โอ้
เอ้ย ตอนแรก หวัดดี ได้ยิน
อืม
ไปดิ
นี่ยัง
เรื่องไปดิ น้องหนึ่ง ฮัลโหลอยู่ไหน
First blood.
ดาวสอง เพื่อนก่อน เฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
Kill.
โอ้ โหซ้ำศพ ซ้ำศพ ซ้ำศพซะด้วย
ทำไมคน
มาเอ็มพีไปนะครับ
ไปเซฟ ไปให้
ใคร
ใครไม่ให้ บอกว่าชุบกูด้วย
โอ้โหเอ้ย อะไรวะเนี้ย เกือบแตก สวยสวยมาชุบกันมาชุบกัน
เอาไปชุบ
สวย
ไม่มี อ้าว อืม
เอ้าตายแล้วเหรอ3 คิวเองนะ
โอเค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  โอเคกูจะพาดันทาง
เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยดาวหนึ่งแล้วมามา ออกมาดิ
ไม่มีตัว
เฮ้ยยังผมคนเดียว
<laughs> โอเคน้อง
ดาวหนึ่ง เฮ้ย
ใครสนกูไม่ได้จีบผัวกูบอกไปเลย
ซ้ำศพซะด้วย เออซ้ำศพซะด้วย
ใครสนวะ
ขึ้นแล้วผมขึ้นแล้วแบบเนี้ย เราซ้ำศพเขาบ่อยนะ
ไม่เคยเห็น มึงเห็นกูคุยกับบีดิ เออก่อนก็ไปคุยกับใครใช่ไหม ใช่กูเริ่มกลับมาเป็นแบบเดิมเลยใช่ ก่อนกูจะคบขวัญนั้นกูคุย13 คน14 คน ไม่มีตอนนี้ไม่มี
ระวังระวังตัวกันด้วยนะครับ
ไม่ได้คุยกับเจ๊นะ
เฮ้ย
ที่ไหนวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันจะไหน
ดาวหนึ่ง
ระวังระวังแบบ
เอ้า เฮ้ย จะมีด้วยดิ
สวย
ปั๊มยาก่อนเอ้า ชนะแล้วโล
มันเกือบตายดิถ้าตายมันร้องแน่เมื่อกี้
ชนะแล้วโล เนี่ย 5 เกียวเองนะ
ถ้ามันตายมันร้องแน่ โอเคครับน้อง ดีนะครับ คนดูนะครับ แชทไอดีครับทำไว้เหรอครับ อ๋อก็บอกว่ายิงหน่อย น่ารักชะมุด
ซัดเลยซัดเลยครับ ไปซัดเลย ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง
เรื่อง
ไอ้นี่ต้องแตก อะไรวะ โอ้
First blood.
โอ้โห
ยัง
โอ้ ไม่เท่เลยแบบเนี้ย อะไรวะ สวย แตกไปดี เฮ้ยบอท โอ้โหบอทเล่นให้นี่ บอทเล่น สวยสวยสวย โอ้ย แตกแล้วจบแล้วเนี่ย
โอเค
เลือดเหลือสอง
ไปขออะไรนะขอมาได้นะ เจออะไรเปล่า เจออะไรปะ โอ้ยเขากลัวเพื่อน
เอาชนะเลยตอนนี้ ปิดเลยปิดเลย
เจอส่ง
ออกตัวเลย
ไม่ได้ชมไม่ได้ชมสวยอยู่แล้ว ไม่เหรอ ไอ้เหี้ย
แตกไปดิ
เอา มันก็คิดแค่นั้น
เฮ้ยทำไมไม่แตกวะ เอา ดาวสอง
ก็พี่ขอร้องนะพี่
เฮ้ยยังตัวเดียวตัวเดียว เย่เย่เย่ยังตัวเดียว
ยิงเลย
มันจะช่วยมึงแล้ว โอ้เก็บ4เลยเหรอ
ดาวเรือง
โอเคครับฝาก
เติม
กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ โอ้โห
อ้าว <coughs> หามาอายุเท่าไหร่หา
เอ้า MVP เลยเหรอ
โอ้
MVP เลยเหรอฮัลโหล9คิวเองนะ ไม่ได้ตึง
โอ้ย
6ดาว
ทีมกูซีทุกแรงเลยไหมล่ะ
ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง ไปแล้วไปแล้ว ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ
โอ้โห
ไปแล้ว
อีก